นิวตันสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเหนือเมฆ พี่สโนสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรกันนะ
วันนี้มาทำกับข้าวกินจากทรายค่ะ
มาทำอะไรนะนิวตันมาทำอะไรลูก
กับข้าวทำทราย กับข้าวทำจากทรายค่ะนี่
อ๋อ กับข้าวทำจากทราย ไหนทำให้ดูซิ ตอนนี้กำลังเล่นอะไรอยู่ลูก
ได้แชร์กับข้าว
เล่นใส่กับข้าว
นี่กำลังทำอยู่ค่ะ
<laughs> ไหนพี่สโนทำอะไรอยู่
กำลังทำแกงหมก
ไหนแกงอะไร
แกงหมกอยู่นี่ค่ะ
ไหนแกงหมก แกงหมกไก่เหรอ
อันนี้คือต้มพะโล้อันนี้คือ
ไหน
ไก่ทอด อันนี้
อันนี้ไก่ทอดเป็นไข่ดาว
อันนี้เป็นไข่ อันนี้ไข่ดาว
อันนี้ไข่ดาว
อันนี้คือต้มน้ำซุปต้มจืดไม่ต้มจืด
ไข่ต้มน้ำซุป อันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ สีเขียวอะไรอ่ะ
สีเขียวอันไหนคะ
นี่ไงสีเขียวอ่ะ
อันนี้ก็ต้มพะโล้
ต้มพะโล้แล้วสีชมพูอะไร
แกงเห็ด
แกงเห็ด
ป๊าป๊า
ครับลูก
เราทำเรากำลังต้มน้ำซุปกันอยู่
ทำ จิ้มจิ้มจิ้มอยู่
จิ้มจิ้มอะไร
จิ้มชื่อกับข้าวไว้จิ้มจิ้ม
ทำน้ำจิ้มเหรอ
ข้างในทำน้ำ
ใช่อันนี้คือต้มน้ำซุปอยู่
ไหนน้ำจิ้มเป็นยังไง
ข้างใน มีชาอยู่ข้างใน
<laughs>
นี่คือต้มน้ำซุปอยู่ นี่ต้มน้ำซุป
ไหน
ต้มอยู่เลย
และนี่คือน้ำของเราเดี๋ยวเราจะใส่ นี่เลย
อะไรเหมือนเนื้อเมฆทำอะไรนะ เนื้อเมฆทำอะไรลูก
แต่แม่ กำลังหา
ต้ม ต้มดี
ต้มอะไร
ต้มตับมา
ต้มมาม่า
ต้มผลไม้ค่ะ
อ๋อ ต้มผลไม้
ต้มมาบัวมาไม้
ต้มน้ำผลไม้ทำน้ำผลไม้อยู่
ต้ม
นี่นี่ท่านกำลังทำน้ำจิ้มอยู่ใช่ไหม
ใช้ลูกตาทอด
เดี๋ยว
ฮะ
จะทอดจิ้มจิ้ม
ให้ป๊าป๊าชิมไหม
ให้ดีได้ทำกับเขายังไม่เห็นเลย
ยังไม่เสร็จเลยเหรอ อีกกี่นาทีถึงจะเสร็จอะหิวแล้วอะ
โอเค
หิวแล้วป๊าป๊าหิวแล้วอะนิวตันทำเสร็จยัง
เห็นแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ทุกคนมาดูฝั่งนี้ทางนี้ก็คือสวยมากอาน้ำพี่มาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะตักน้ำก่อน
บอกบอกว่ากินอันนี้ไหม
กินอะไรครับ เอาจะเอาอะไรให้ป๊าป๊ากิน
กิน
กิน กิน อันนี้กินไข่ดาวมาจิ้มกับน้ำจิ้มจ้า อร่อยแซ่บๆเด้อ
กินไหม
ไหนใช่ไหม
แซ่บ
แซ่บอีหลี
ยำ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 
ไหนสโนกินให้ดูหน่อย
น่ากินมาก มา มากินให้ดูเลย
ไม่เลย
กินให้ดูหน่อย
จิ้มจิ้มจิ้ม
ว้า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยยกนิ้วเลย
โอเคแล้วก็ต้มน้ำซุปก่อนแป๊บ พี่ขอที่คนหน่อย
ไม่ได้
แต่แม่อย่าเท ข้าวกับข้าว อันนี้คือน้ำ
น้ำก่อน
ตั้นมานี่
ครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับอาหารบีบีสุนะคะแล้วก็จะมาทำอาหารกันนะ
แม่ ก็ ได้ดีจ้า
ไม่วันนี้เราจะมาทำน้ำปั่นกินกัน จากทรายที่มาทะเลกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเหรอ
ตอนก่อน
นิวตันใช่ค่ะเหรอ
แต่ตอนก่อนก่อนน่ะเราอะ ทำอาหารกันใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำน้ำปั่นกันบ้าง โอเคเริ่มได้เลย
ไหนเครื่องปั่นอยู่ไหน
นั้น
เครื่องปั่นอยู่นี่
นั้นนั้น ก่อนจะตาก่อน
เครื่องปั่นอยู่นี่ เราก็จะตับปั่น อ่ามาถ่ายทางนี้ก่อนได้นะ เพราะว่ากำลังจะปั่นแล้วเนี่ย ตักน้ำใส่เข้าไป
แต่แต่
ก็ปั่น แล้วก็ปั่น
ป๊าป๊าใส่
ป้าป่าอยู่ถ่ายอยู่นี่แหละ
แม่เสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งนะ
ตักกินไปแล้ว
แล้วก็จะเพิ่มของความน่ารักลงไป ใส่ให้มัน
เอาดีดีกว่า
ได้หรือยังนะ หิวแล้ว
ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ไม่ใช่แล้วจ้ะ
ลูกค้ารอนานแล้วนะ
โอเคฉันฉันจะทำแหละ
ตกแต่งด้วยเป็ดที่น่ารัก
ได้หรือยังนะ
ยังไม่ได้เลย
จะเสร็จแล้ว นี่น่ารักจิ้มเปียก
เสร็จหรือยังนะ
จะเสร็จแล้วแป๊บนึง เดี๋ยวรอสิ
เสร็จแล้ว
ไหน
นี่เลย
กินได้ไหม
ไป
กินโชว์หน่อยสิ
กินไม่คือไม่ได้กินมันคือชาย
มันคือชายเหรอ
นี่เราจะกินให้ดูนะคะ
ใช่
เราเสร็จแล้วนี่น่ารักไหม
น่ารักสิ
อ่ะเราก็จะมากินให้ดูเลยนะ
แอะ
เยี่ยมอร่อยมากเลย
อะไรล่ะ
นี่อ่ะทุกคน กินไหม นี่จ้า อาหารสุดฤทธิ์ อร่อยนะ แล้วก็จบลงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนิวตัน
บาย
น้าเมฆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปไหนอ่ะ ป๊าป๊าถ่ายดูวี
อ่ะ